ละครเรื่องตะนาวศรี เรื่องย่อละครทางช่องแปด เรื่องราวของการตามล่าหาสมบัติอันล้ำค่า ถูกซุกซ่อนในป่าลึก มาเป็นเวลานานนับร้อยปี ต่างก็เป็นที่หมายปองของใครหลายคน โดยเฉพาะนักล่าขุมทรัพย์ที่ยอมแลกชีวิตเพื่อให้ได้ครอบครองสมบัติมหาศาลในเทือกเขาตะนาวศรี ติดตามชมได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เริ่มออกอากาศตอนแรก วันจันทร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เรื่องย่อละครตะนาวศรี เมื่อสมบัติอันล้ำค่าถูกซุกซ่อนในป่าลึกมาเป็นเวลานานนับร้อยปี ต่างก็เป็นที่หมายปองของใครหลายคน โดยเฉพาะนักล่าหาขุมทรัพย์ที่ยอมแลกชีวิตเพื่อให้ได้ครอบครองสมบัติมหาศาล นากาฮาระ แสดงโดยอูพานุ หนุ่มใหญ่ชาวญี่ปุ่นก็เช่นกัน ระหว่างสงครามมหาเอเชียบุรพาที่เขามาปฏิบัติหน้าที่ที่ประเทศไทย สงครามครั้งที่สอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เขาได้รู้มาว่าที่เทือกเขาตะนาวศรีมีถ้ำสมบัติ เขาพยายามเข้าไปแต่เข้าไม่ได้ หลังจากนั้นเขาก็ทำทุกวิถีทางเพื่อตามล่าหาสมบัติเหล่านั้น นากาฮาระลวงให้ชิโอริ ลูกสาวของฮิโนฮาชิ เพื่อนรักที่หายสาบสูญไป เมื่อครั้งอดีต หลงเชื่อว่าฮิโรฮาชิยังมีชีวิตอยู่ ชิโอริหวังที่จะตามหาฮิโรฮาชิให้พบ โดยหารู้ไม่ว่าถูกนากาฮาระใช้เป็นเครื่องมือ เพราะนอกจากเขาจะมีแผนที่ส่วนของเขาแล้ว แต่นากาฮาระก็หวังว่าแผนส่วนที่เหลือเพื่อไปถึงถ้ำสมบัติให้ได้ โดยเขาหารู้ไหมว่าการจะไปถึงถ้ำสมบัติตะนาวศรียังมีสิ่งนอกเหนือจากแผนสองชิ้นนั้นอีกด้วย เสี่ยวิชิต สหายชาวไทยเป็นคู่ค้าของนากาฮาระติดต่อเท่าจู พรานชาวกะเหรี่ยงให้นำทางไปกับกองคาราวานครั้งนี้ แต่พรานจูปฏิเสธ เพราะในสมัยวัยหนุ่มเขาเกือบเอาชีวิตไม่รอดในตะนาวศรี จนในที่สุด ชยา ลูกชายของทองเอี่ยม พรานนำทางที่หายสาบสูญไป เมื่อหลายปีก่อน ตัดสินใจรับงานนี้ กุหลาบผู้เป็นแม่ หวังว่าถ้าโชคดี ลูกชายของเขาอาจจะกลับมาและได้เจอพ่อสักครั้ง ก้าวเหว่ากับเกล้าลูกศิษย์ของพรานจูร่วมเดินทางไปกับชยาด้วยโดยมีรุ่งแสงหลานรักของพรานจูและหญิงสาวที่แอบมีใจให้กาวเหว่าแอบปลอมตัวเป็นลูกหาบแฝงตัวไปด้วยกับคาราวานโดยอีกฝ่ายหนึ่งก็มีชัยชาญกับชิดชนกลูกของเสียวิชิตและฮาตาเกะกับเคนโตะลูกชายของนากาฮาระร่วมคาราวานครั้งนี้ไปด้วยชิโอริอยู่ท่ามกลางคนโลภอยากได้อยากมีพร้อมจะหักหลังกันเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการท่ามกลางอันตรายแต่อย่างน้อยเธอก็มีชยาคอยเป็นเกราะคุ้มภัยจากไม่ชอบขี้หน้าในครั้งแรกกลับกลายเป็นความรู้สึกดีๆและค่อยๆก่อตัวเป็นความรักในขณะเดียวกันก้าวเหว่ากับรุ่งแสงแม้จะสร้างกำแพงปิดบังแค่ไหนก็ไม่อาจปิดกั้นความรู้สึกที่มีต่อกันได้ การผจญภัยในครั้งนี้ทุกคนต้องเผชิญอุปสรรคทั้งอันตรายจากเหล่าอสูรร้ายและทั้งอันตรายจากสัตว์ร้ายที่พร้อมจะฆ่าชีวิตทุกคนที่มาเยือนรวมทั้งความลี้ลับพิศวงเหนือธรรมชาติที่ทุกคนไม่อาจคาดฝันใครบ้างจะเป็นผู้สังเวยชีวิตบนเส้นทางสู่ถ้ำสมบัติตะนาวศรีใครบ้างจะเป็นผู้รอดชีวิตจากเงื้อมือของสิ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึงและสุดท้ายสมบัติตะนาวศรีที่ทุกคนทวินหาจะมีจริงหรือไม่แพ็คกระเป๋าเดินทางไปในเรื่องราวเหนือจินตนาการกับละครแนวแอคชั่นแฟนตาซีผจญภัยสนุกครบรสทั้งบู๊ทั้งรักหวานฉ่ำตื่นตาตื่นใจด้วย ซี จี ที่ตระการตาลุ้นระทึกไปในดินแดนที่ไม่เคยค้นพบมาก่อนพบกับเรื่องราวแห่งการผจญภัยในดินแดนอันลี้ลับได้ในละครตะนาวศรีที่ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ด ละครตะนาวศรีเริ่มออกอากาศตอนแรกวันจันทร์ที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกและอย่าลืมติดตามช่อง Moreeya Star TV เพื่ออัปเดตเรื่องย่อละครใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ